สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ April Fool Day นะครับ แต่เราจะไม่โกหกกันเพราะ <laughs> เราไม่ใช่ฝรั่งนะครับวันนี้เราก็มาสแกนหุ้นกันนะครับ High Risk High Return โดยมีค่าดังต่อไปนี้นะครับ มี large ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่ง บาทนะครับ มีวอลุ่มตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หนึ่ง billion นะครับ แล้วก็ Bollinger Band นะครับ แล้วก็มี Linear Regression นะครับ แล้วก็มี มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ Close about ครับ ก็เป็น cross about ก็คือเป็นจังหวะยกตัวขึ้นสูงขึ้นไปนะครับ เราก็กด save กด run screen ก็จะได้หุ้นประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นหุ้นตัวเดิมๆนะครับ จากคลิปที่แล้วแต่ว่าจะมีการอัปเดตนะครับว่าเป็นลักษณะใดในวันนี้นะครับ เราก็จะมาไล่เรียงเรียงกันดูนะครับ ก็จะมาเริ่มต้นที่ตัว HPT นะครับ ลักษณะตอนนี้ก็คือราคาก็ ยังคงเป็น โดจินะครับกำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือลง แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็คือว่า เขาคงมีแนวโน้มขาลงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าจากเดิมถ้าเกิดเราดูนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น A นะครับ เมื่อจาก A ขึ้น sideway ขึ้นมา B ตรงนี้ก็เป็น B นะครับ จุดสูงสุดก็คือ B B เมื่อ B เรียบร้อยต่อไปก็จะ sideway ลงมา C นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ลงมา ก็อาจจะตรงนี้แล้วก็ลงมา C นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็เป็นจังหวะให้ถือสั้นนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดทำกำไรได้ก็ขายได้เลยนะครับสำหรับ HPT นะครับ ถ้าเกิดขายทำกำไรได้ก็ควรจะขายนะครับ เพราะจังหวะถัดมาเขาก็จะลงมา sideway ลงมาเรื่อยๆนะครับ จังหวะหุ้นนะครับก็จะเป็น curve ของหุ้นนะครับก็จะเป็นขึ้นไปบนสุดลงมาสุดต่ำมาสุดนะครับตอนนี้ก็เป็น A มาเรียบร้อย แล้วก็มา B เรียบร้อยนะครับ ถัดมาเขาก็จะ sideway down ลงมา C นะครับจากจากเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็คือเป็น A A มา B B มา A หรือลงมา C นั่นแหละ แต่ว่ามันก็กลายเป็น A ใหม่ขึ้นมา B ใหม่นะครับ ก็จากทำนองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทำนองของหุ้นนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดท่านทำกำไรตรงนี้ได้ ท่านก็ ควรทำกำไรแล้วก็ เหมือนเหมือนกับการขายหมู แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเป็นหมูที่ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราได้หมูดี ดีกว่าเราติดดอยนะครับ ถ้าเราติดดอยทั้งบนนี้ก็ ให้หาทางออกจากดอยนะครับ ส่วนจะออกจากดอยยังไงก็ดูคลิปเดิมๆไล่ตั้งแต่ต้นปีมานะครับว่า มีคลิปไหนบ้างที่บอกให้วิธีการออกจากดอยนะครับ ไปติดตามดูนะครับ เพราะว่าในแต่ละคลิปเราก็จะมีเทคนิคต่างๆ แทรกเอาไว้เยอะแยะนะครับ ถัดมานะครับตัว MACO นะครับ MACO ก็เป็นลักษณะของ จังหวะการ ขึ้น A เพื่อจะขึ้นไป B นะครับ เพื่อจะขึ้นไป B เราก็ต้องดูที่ มี อินดิเคเตอร์นะครับ อยู่บน เส้น Signal ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มี volume เข้าหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็ volume ออกนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นสีส้มนะครับ จังหวะ เพราะฉะนั้นราคาก็เลย ตกลงมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูจังหวะของแท่งเทียนที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แท่งเทียนที่เป็นแบบนี้ คือมีไส้เทียนอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไปราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนจะพุ่งขึ้นมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามีราคาก็จะมากกว่าเดิมนะครับ ลักษณะของแท่งเทียนนะครับ หรือศาสตร์แท่งเทียนนะครับ ถ้าแท่งเทียนเป็นสีส้มสีแดงแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะในวันถัดไปก็เปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ หรือจะเป็น โดจิด้านบนก็ได้นะครับ แต่ประเด็นคือเขา sideway up ครับ คือตอนนี้ก็คือ A ก็จะไป B นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดทำ ถ้าทำนองนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะครับ ถ้าทำนองนี้ก็จะเป็น ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามแปดสาม นะครับ ราคากำไรสูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะค่อยๆทำไป ราคาค่อยๆขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็น sideway up นะครับ จังหวะก็จะเป็น sideway up นะครับ นั้นตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป นะครับ sideway ขึ้นไปค่อย sideway ขึ้นไปชนที่ หนึ่ง บาทนะครับ สูงสุดของกำไรที่จะได้จากตัวนี้ก็คือตอนนี้ ราคาต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ราคากำไรอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ก็ต้องถือทนรอให้ได้นะครับ เขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ MACO นะครับ ตัว MACO นะครับ เป็นการลักษณะขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นเราก็ดูได้จากจังหวะนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมาชน Signal นะครับ แล้วราคายืนเหนือ กึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Linear Regression ก็เป็นอันว่าผ่านจุดสำคัญนะครับ ผ่านด่านสำคัญในการ สร้าง interlock ให้กับตัวเองนะครับ เป็นจุด ที่จะบ่งบอกว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนจะขึ้นไปเลยหรือจะค่อยๆขึ้นไปก็ อยู่ที่ volume นะครับ ตอนนี้ volume ยังไม่เข้านะครับ ก็ต้องรอจังหวะ volume เข้าก่อนนะครับ เมื่อมี volume เข้า มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal มีราคายืนเหนือ Bollinger Band ทั้ง Linear Regression ด้วย ต่อไปราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เป็นทำนองนี้นะครับ ก็ คอยจับตาดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ถัดมานะครับเป็น Aqua นะครับ เอ คิว ยู เอ นะครับ ก็เป็นจังหวะเราก็มาดูนะครับว่าเขามี interlock ยังไงบ้างนะครับ จากจังหวะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มี volume เข้านิดหน่อย มี เอ็ม เอ ซี ดี ชนสัญญาณพอดี มีราคายืนเหนือ Bollinger Band มีราคาใกล้จะไปยืนเหนือของ Linear Regression เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปนะครับ จากจุดนี้ก็คืออถ้าเรานับตัวต่ำสุดก็น่าจะเป็นใกล้ๆจุดนี้นะครับ A ก็จะขึ้นไป B นะครับ ถ้าเราดูแค่นี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจริงๆ แล้วเป็นอะไรนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น นี้ก็จะเป็น A นะครับเพราะอยู่ใกล้จุดต่ำสุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็น B นะครับ แล้วถัดมาก็คือเขาก็จะลงมา C นะครับ จากนั้นตอนนี้ก็คือว่า ถ้าดูอย่างนี้เขาจะไม่กลับมา C เพราะเนื่องจากว่าเขาลงมาใกล้ตรงนี้แล้วเขากลายเป็นจุด A นะครับ กลายเป็นจุด A นะครับ กลายเป็นจุด A เมื่อกลายเป็นจุด A เสร็จเขาก็ต้องขึ้นมา B นะครับ เพราะนั้นราคายืนเหนือ กึ่งกลาง Bollinger Band กำลังขึ้นกึ่งกลาง Linear Regression ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นมานะครับ sideway ขึ้นมาชน B นะครับ ตอนนี้ต้นทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับสำหรับ Aqua นะครับ เสร็จแล้วเขาจะให้กำไรคุณที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับกำไรสูงสุดของตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ ราคาเริ่มต้น สตาร์ทอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ แล้วก็ราคาจะ sideway ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็เป็นกำไรสูงสุด แต่พอถึงจุดสูงสุดเสร็จก็จะ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า scope ก็เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ sideway up นะครับ ก็ราคาก็จะยก low ยก high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นท่านนักทุนก็พิจารณาดูนะครับว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วก็ ท่านคิดว่ามันสมควรที่จะ ไปที่ประมาณ หนึ่ง บาทหรือเปล่า หรือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปข้างหน้าหรือเปล่านะครับท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ขอแค่ให้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นี้อยู่ชนอยู่เหนือ Signal นะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ พุ่งขึ้นไปจนกระทั่งชนด้านบนนะครับ ยกสูงยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Aqua นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปที่ DIMET นะครับ DIMET ราคาเป็นยังไงบ้างครับ แล้วมีจังหวะเป็นอย่างไรเราก็มาค่อยๆวิเคราะห์กันนะครับว่า ตอนนี้ก็คือ A อยู่ที่ตรงนี้ B ที่ตรงนี้ ถัดมาเขาต้องลงมา C แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ราคาก็จะค่อยอลงต่ำกว่า กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อยๆจะไหลลงมาต่ำกว่ากึ่งกลางของ linear regression นะครับ นี้ก็จะเป็นทำนองคือ sideway sideway down ลงมานะครับ เมื่อเมื่อ A ไป B เรียบร้อย B ก็ต้องลงมา C นะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าเราก็ต้อง cut แถวๆนี้ออกนะครับ เพื่อมารอรับ ด้านล่างนี้นะครับรอรับแถว ศูนย์จุดสี่ สี่หก สี่ห้า แล้วก็ มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่เดิม มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ เราก็รอจังหวะ สอง จังหวะ สาม ก็ได้นะครับ พอเรารู้จังหวะเขาจะลงมาต่ำที่เท่าไหร่ เราก็รอที่จังหวะต่ำที่เท่านั้น แล้วก็ให้มันดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็รอจังหวะเขาดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของ DIMET นะครับ ถัดมานะครับตัวแนวโน้มของ ยู พี เอ นะครับ จาก ยู พี เอ นี่ หลังจากที่มีการ mining มาสักระยะหนึ่งก็จะเป็น จังหวะก็คือว่า ตัวนี้เป็น B เรียบร้อยนะครับ ก็ไหลลงมา C นะครับ ก็จะพยายามจะดีดลงมา C ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ถึง C ดีเท่าไหร่นะครับ ตัว C ตัวจริงก็อยู่บริเวณนี้นะครับ C ตัวจริงก็อยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ค่อยๆ sideway down ลงมาที่ C นะครับ เราก็ดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแน่นอนเราก็รอรับ จังหวะขาลงถัดมาก็คือจังหวะแถวนี้นะครับ คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าสอง หรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ อาจจะลงต่ำที่สุดก็อยู่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ เรารอรับที่ ตอนที่เขาลงมาต่ำได้ได้ตรงนี้ให้ได้นะครับยังไงก็ต้องจดอดทนรอนะครับ เพราะจังหวะก็เห็นว่าเขาไหลไหลลงมาเรียบร้อยนะครับ ก็ sideway down เพราะว่าอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band อยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางของ Linear Regression แล้วแถมราคานะครับกำลังจะลงต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ ตัวนี้มีโอกาสจะดีดขึ้น แต่ว่าประเด็นคือเขาต่ำกว่าตรงเส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band เขาก็เลยจะ sideway down ลงมา แล้วก็มี วอลุ่มก็เริ่มออกนะครับ เมื่อ volume ออกนะครับ ราคาก็จะค่อยต่ำลงมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็จะต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ พอต่ำกว่าเส้น Signal ราคาก็มาชนตัวด้านล่างตรงนี้ พอชนด้านล่างเสร็จ เราก็เข้าแถวๆนี้นะครับ พอเข้าพอเข้าเสร็จปุ๊บ ราคาเขาก็จะดีดขึ้นมาชนตรง Signal พอชน Signal เขาก็จะดีดกลับขึ้นมา ราคาก็จะ sideway กลับขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือเราต้องรอให้เขาลงมาที่ต่ำสุดก่อน เมื่อเขาลงมาต่ำเสร็จปุ๊บจังหวะครบปุ๊บเขาลงมาตรง C เรียบร้อยปุ๊บ C ก็จะกลายผันตัวเองให้ไปเป็น A นะครับ พอผันตัวเองเป็น A เสร็จเขาก็จะขึ้นมา B นะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมา เป็นจังหวะทำเงินนะครับ ตอนนี้ท่านต้องรออีกสักประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์นะครับ หรืออาทิตย์กว่าๆนะครับ ค่อยเข้านะครับ แล้วก็รอทำ พอเข้าเสร็จก็รอให้เขา sideway ขึ้นไปนะครับสำหรับ ยู พี เอ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแนวจังหวะ sideway down นะครับ ก็รออีกสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับ ยู พี เอ นะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงสแกนเจอ เพราะว่าข้อแม้ต่างๆเขาเขาเข้ามาอยู่ในจังหวะที่จะ อยู่ในการสแกนหุ้นพอดีนะครับ ก็คือมี สัญญาณ มี volume แล้วก็มีสัญญาณอยู่เหนือต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็เลยทำให้ราคานั้น สแกนเจอนะครับ สำหรับ ยู พี เอ นะครับก็เป็นจังหวะให้เรารอเข้าจุดต่ำสุดของเขานะครับ ก็คือที่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็พอเขาต่ำเสร็จเขาก็จะดีดกลับตัวขึ้นมานะครับ sideway up นะครับ จังหวะเข้า sideway up นะครับ ดังนั้นก็ เป็นแนวโน้มสวยงามนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นระยะใกล้ๆ ก็คือว่าถ้าเกิดท่านใดที่เข้าตั้งแต่ราคาเริ่มต้น ศูนย์จุดสามศูนย์ นี่ก็กัดฟันทนเอาไว้นะครับ จังหวะเขาจะ sideway down ลงมา ถึงจุดต่ำสุดก็คือ low low ถัดไปก็คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับเขาก็จะดีดยก low ยก high ขึ้นไปนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ถัดมาเราดูตัว ที อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะ ยังคงนะครับ ยังคงดูแนวโน้ม ใน interlock ของเราก็คือ หนึ่ง ต้องมี volume เข้า สอง มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ สาม ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลางด้านบนของ Bollinger Band สี่ ราคาต้องวิ่งตรงขึ้นมาที่ กึ่งกลาง Linear Regression ซึ่งเป็นจังหวะในอนาคตซึ่งจะต้องรอให้ได้นะครับ แล้วก็ราคาที่จะไปที่สูงสุดก็คือ ราคาจะมาเร็วสุดก็คือ ศูนย์จุดหกสาม นะครับทำกำไร ทำกำไรให้ท่านใกล้สุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ ถ้าดูจาก ceiling ceiling ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ หรือ ศูนย์จุดห้าสี่ เพราะฉะนั้นราคา ศูนย์จุดหกสาม ก็ต้องเป็นวันถัดๆไปนะครับ รอให้มีการยกตรงนี้ก่อนนะครับ รอให้มีการยกตรงนี้ก่อน ตอนนี้ก็เมื่อเช้าเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ ไอ้ ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ดีดขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสี่สอง แล้วนะครับ จังหวะของเขาก็คือเป็น จังหวะของแท่งเทียนแบบนี้นะครับ ก็คือ มีแท่งเทียนและมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปก็มีโอกาสเปิด กระโดดขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะกระโดดขึ้นไปได้ก็ต้องมี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็มีวอลุ่มเข้านะครับ ตอนนี้ก็มีวอลุ่ม ถือว่ามีวอลุ่มบ้างนะครับของ ที อาร์ ซี เนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็น story นะครับ ก็มีบอกแล้วว่าจะมีกำไรนะครับทำกำไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ กี่เท่าตัวกี่อย่างงู้นอย่างนี้เป็น story ที่ดีนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่หลุด cash balance นะครับ หลุด cash balance ก็คือว่านักลงทุนที่กะเก็งเอาไว้แต่แรกนะครับเขาก็หลุดออกมาออกจากกรงขังมาได้นะครับเขาก็ทำการ down cost down down ต้นทุนลงมานะครับ ก็คือว่าเขาก็ กดราคาให้ต่ำนะครับ คือมันเป็นทางไปได้เพราะว่า ทางเป็นไปได้เนื่องจากว่าราคาเขาจะกดราคาลงต่ำก่อนนะครับ เพราะว่า ราคามันดูเหมือนจะสูงเกินไปสำหรับ นักทุนที่จะทำให้ราคามันดีดขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะของ หลังจากที่เขาออกจากดอยไอออกจากกรงขังมาก็คือใช้ ใช้ ใช้ราคาที่ คือใช้สินเชื่อในการซื้อนะครับ ก็เลยมีการกดราคาต่ำลงมานะครับ กดราคาต่ำลงมาให้เป็นลักษณะเหมือน doji นะครับ แต่ก็ยังคงไม่ต่ำกว่าตรงเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุด บ่งบอกว่าราคาจะพุ่งขึ้นหรือลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นพอเปิดขึ้นมาเขามีการกดราคาลงต่ำเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด ก็มีการตั้งกั้นไว้ที่ ศูนย์จุดสี่สอง เยอะๆนะครับ เราต้องดูเทคนิคของเขาก่อนนะครับว่าเทคนิคของเขาคืออะไรนะครับ ก็คือการตั้งกั้นกดราคาลงต่ำ แล้วพอหลังจากที่เขากินอิ่มจังหวะได้แล้วนะครับเขาก็จะปล่อย ปล่อยให้ตัวนี้ราคาดีดขึ้นไปนะครับ จังหวะถัดไปก็คือตอนนี้ก็คือถ้าเราเห็นก็คือตรงนี้ก็จะเป็น A ตรงข้างบนสุดก็จะเป็น B นะครับเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป sideway ขึ้นไป ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะให้เราเข้าทำกำไรเต็มที่เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าที่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ก็ยิ่งดีนะครับ หรือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ก็ยิ่งดีนะครับ ขอแค่อย่าต่ำกว่ากึ่งกลางแล้วกันนะครับ พอเสร็จปุ๊บ พอสะสม พละกำลังเสร็จปุ๊บเขาก็จะค่อยๆปล่อยให้ราคาไหลขึ้นไป ทีนี้ก็ท่านก็รอกำไรอย่างเดียวนะครับ สำหรับ ที อาร์ ซี นะครับ ก็ราคาก็เป็นไปตาม interlock เราก็คือต้องมีวอลุ่มเข้ามานะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ ราคาก็ยืนอยู่เหนือโซนด้านบน ราคาก็จะค่อยพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เป็นไปตาม step นะครับ ท่านก็พอถึงตรงนี้ท่านก็ต้องทนถือให้ได้นะครับว่าราคาสูงสุดเขาจะไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ที่ทนก็คือท่านต้องเล็ง จุดสูงสุดของเขานะครับว่า ตอนนี้จุดสูงสุดเขาจะขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ด ขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเริ่มต้นที่จะทำกำไรใกล้สุดก็จะเป็นที่ราคาที่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ราคาเมื่อ sideway ขึ้นมานะครับ ก็จะมาชน ศูนย์จุดหกสาม ก่อน ที่ราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เดิมทีก็ราคาก็อยู่แค่ ศูนย์จุดหก นะครับ แต่ตอนนี้ราคาก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูเส้นด้านบนสุดของตัว linear regression นะครับ ว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เขาจะพุ่งขึ้นไปเกินตรงนั้นนะครับ ก็เป็นจุดกำไรสูงสุดของ ที อาร์ ซี นะครับ ก็พิจารณาได้ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ท่านผู้บริหารที่เคารพรัก แล้วก็เป็นท่านนักลงทุนนะครับ ก็หลังจากที่รับชมการวิเคราะห์ออกมาเพื่อให้ท่านนักบริหารได้ตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับว่าท่านจะลงทุนตอนนี้หรือเปล่า หรือท่านจะ รอดูก่อนก็ได้นะครับ ท่านก็ใช้เวลาประมาณหลายเดือนนะครับ กว่าที่อาจจะกลับเข้าไปลงทุนได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับ กว่าราคาจะไปชนด้านบนสุดนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ คือจะไม่ขึ้นพุ่งปุ๊บไปชนเลยทีเดียว เพราะว่า ราคามันไม่กำหนดให้ขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาตัวนี้ ceiling ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุด ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับให้ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับราคา ceiling ศูนย์จุดห้าห้า ก็จะตันอยู่ที่ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปเสร็จ ก็ต้องใช้เวลานะครับกว่าจะขึ้นไปถึงแถวแถวนี้ก็ น่าจะประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับงั้นเรารู้แล้วว่าตรงนี้เราเข้าตรงนี้เราได้กำไรแน่นอนนะครับก็ลองเข้าดูนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับกั้นใจเอาไว้ว่า จังหวะเขาก็จะมีสั้นมีลงมีขึ้นมีลงอะไรประมาณนี้นะครับ กว่าจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับนี่ก็เป็นแนวทางและวิธีการที่เราจะเก็งกำไรให้ท่านเห็นนะครับ และทุนก็พิจารณาดูนะครับท่านนักผู้บริหารทุกท่านครับท่านก็พิจารณาดูนะครับ ว่าจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็มาลองจับตาดูไปด้วยกันนะครับ แล้วก็คนร่ำรวยก็ร่ำรวยไปด้วยกันก่อนเลยนะครับ หลังจากร่ำรวยเสร็จท่านเห็นว่าช่องนี้ มีคุณค่าพอที่สมัครสมาชิกรายเดือนเดือนละห้าสิบห้าบาทขั้นต่ำนะครับ ก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับก็จะเป็นให้เห็นว่าท่านทำกำไรได้นะครับหลังจากที่ท่านได้ทำกำไรนะครับจากตรงนี้ก็มีหลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่ามีต้นทุนตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับอยู่ประมาณแสนสองแสนก็โอ้โหก็ ถือว่าเป็นกำไรนะครับถือว่าได้กำไรไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับจากการที่ได้กำไรจากช anel นี้นะครับเราก็ขอให้ท่านได้ กรุณารายงานตัวเข้ามาโดยการสมัครสมาชิกเข้ามาให้เรารับทราบว่าท่านได้กำไรนะครับเพียงแค่เดือนละห้าสิบห้าบาทเองนะครับไม่ใช่มากมายอะไรนะครับ ท่านจะได้เป็น สี่แสน ห้าแสน หกแสน ได้เป็นล้าน เราก็ยินดีกับท่านนะครับเพียงแต่ขอให้ท่านช่วยสมัครสมาชิกบริจาค ให้ช anel นี้เข้ามาเราก็จะรับทราบว่า เรามีสมาชิกเพียงกี่ท่านนะครับจาก สี่หมื่น คนตอนนี้มีสักประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ท่านนะครับได้ทำกำไรไปพร้อมกับเรานะครับ เราก็มีความยินดีให้กับทุกท่านนะครับแล้วเราก็จะสัญญาว่าจะทำ นะครับสิ่งดีๆให้กับทุกคนได้นำไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดกำไรกับทุกท่านในทุกๆวันนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับยังไงก็ท่านที่มาชอบชมใหม่ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ